เลย แวะซื้อลาบเจ้าลาบ ลาบร้านไอ้ชัย หม้อนักแตะนักว่าเนาะ หม้อหลายเนาะหม้อ หลายหม้อเหลือเกินลาบเจ้าลาบ ลาบไอ้ชัยเจ้าลาบร้านไอ้ชัย <laughs> บ่ได้กินเมินละ ขมคึเลยเนอะร้านนี้นะ นี่ก็ลาบหมู โอ้ลาบหมูกับเหมาะ ไอ้ชัยเขาว่ากินลาบหมูหูดับบ่ดับกันเนาะ นี่ก็ซ่า ซาซุกเจ้าซาคั่ว น่ากินหมดอ่ะ อันนี้ก็ลาบหมูคั่ว ลาบคั่ว เป็นเจ้าประจำนะเจ้า เจ้าประจำปะนง โอ้อันนี้ยำหน่อไม้ น้ำพืชยำมือมดก่อน อันนี้ยำจีนไก่เจ้า แกงหน่อไม้ขายดีเหลือเปิ้น แกงบะดูน แกงผักปัง แกงผักปังกับหม้อนี่ ผักกาดจอ เอาผักกาดจอกับ แกงผักปัง อันนี้แต่บอกค่อยมัก ดูเจ้าดูหม้อโอ้โห ยังนักเนี่ย เป็นซิปแกงเลยนะเจ้า ปนงว่าซื้อลาบร้านไหนชัยเจ้าเดี๋ยวจะไปกินข้าว กับลาบเอาแกงผักปังกระจอผักกาด ผักปังกระจอผักกาด ปลาเผาก็มีนะเจ้า ปลาเผาสดๆทั้งนั้นเด้อ จิ้นส้มมก แล้วก็ คางหมูย่างเจ้า แกงผักปังถุงหนึ่งจอผักกาดถุงหนึ่งแล้วก็ลาบควาย เนี่ยหม้อล่ำแกงผักปัง ลาบควาย
ควายนี่ควายดิบ
ลาบควายดิบ
โอ้ย นั่งโควิดนี่
เออ ก็ได้ปิ๊กไปบ้านนานมาเป๋นเดือน ลาบหมูคั่วถุงนึ่ง ลาบควายดิบ ลาบควายดิบห้าสิบอ่ะ ลาบหมู ลาบหมูก็ห้าสิบ เอ๊ะ ห้าสิบ เดี๋ยวไอ้นึ่งกิ๋นบ่หมดบ่เฮ้ย ห้าสิบเดียว ลาบหมู เฮานี่มักดิบๆ จีอะ โอ้ เหมาะ ขมคึ เอาลาบควาย เอาลาบควายเปิ้นห้าสิบ อ่ะ ลาบควายก่อน เจ้า เดี๋ยวไปเจอกั๋นต๋อนกิ๋นเลยเจ้า กิ๋นข้าวดีกว่า หิวข้าว โอ้ ได้เปิดไฟมา โอ้ย มา แล้วก็ตักเนี่ย เออ ลองกิ๋นแล้วกลับเลย ไปกิ๋นคนเดียว ขยับเข้าแล้ว เปิดไฟ เอ้ย เอ้ย มาค่ะ กิ๋นข้าวกั๋นเจ้า ไปซื้อลาบนี่นะกะ มาเถิงบ้านละ หิวขนาดนักเลย กิ๋นในรถมาสักปันนึ่งละข้าวอะ หิวเจ้า หิว มา มากิ๋นลาบตวยกั๋น มา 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 เอฟซีจ๋า ลาบ ลาบควายเจ้า เหมาะ ขมคึ ลาบควายเลยเจ้า อันนี้ลาบหมูคั่ว เข้าไปหาน้อยบ่ อันนี้จ้อผักกาด จ้อผักปังเจ้า อันนี้ผักกับลาบ หิว หิวยังจะกิ๋นจ้างได้สักสัว บ่สนใจ๋แล้วเนาะ ใผบ่กิ๋นจ้างเด้อเน่อ กูเน่อ ตัดยาม ลาบไอ้ชัยเหมาะ มาเข้า นี่จ้อผักปัง จ้อผักปังก็เหมาะ กิ๋นจ้อผักกาดนะ จ้อผักปังเหมาะกว่า มานะเจ้า ซีดซาด ซีดซาด ยอดมะกอก อืม ไปกิ๋นละอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ต้อง ผักอย่างพวกเนี้ยจัดล้ำเลย ข้าวกอง ลูกมัน จอผักปังเจ้า บาดมือ มาดูต่าง มาเนอะประวัน ลาบควายก็มีนะ บ่ใจ้ป้าสงเนอะ ป้านงเนอะ ป้าวัน <laughs> ไอ้หัว เออเลย ทั้งนี้เออเลย ทั้งหัวจักจืดเนาะ นี่ปอบลงเจ้า ปอบอยากกินลาบผักไผ่ อืม แมงวันมันมากวนกูเนี่ยวะ อย่ามากวนกูหาหาอย่างนี้ มาเนอะเจ้า เอฟซี ตี้กิ๋น ชอบกิ๋นลาบดิบ ตี้บ่กิ๋นลาบดิบก็สุมาจะโตดเนอะ เอาไปคั่วเนี่ย อืม อืม มาเจ้ามา กินหมูมามหน่อยนะหิว อืม เข้ามือประสัน ก็มากันนะหลัก มากันก็น้อยละ ใช้บะหมี่ โอ้เจ้า ไม่ฟังอะไรแล้ว อืม เอาเตา ผักไผ่ ทำด่วน ผักบุ้งไปหวานผักกระบาดหมด กระบาดสู้ไม่ได้ตายเลย ขมคือ ไปคุย อืมอืมเอาไปกอง
อืม นี่อย่างอ่ะ
หลับพ่วง
อืม
อืม ไปลงคอ เอาดีมาใส่สักหน่อย เนี่ยมาโขกคือ ดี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  ใส่ดีหน่อยก่อนเนาะ มันยังบอกขมคือเดี๋ยว บอกหมอกมัน บอกหมอกมัน ร้านไอ้ใช้ขายถูกถูกนะ ลาบกิโลละสามร้อย จีนลาบไปกิโลละสามร้อยแล้วนะ อืมขายถูกจัง อืมแต่ตะกี้ก็ไม่ได้ถามแกว่ารถอะนะ โหแกขึ้นยัง ใช่ใช่เด็กบอกแกขึ้น รับรับ
แค่พริก คั่วมาหน่อยนึง แล้วก็ใส่ไป
ลาบอย่างเดียว ขอกับนะเจ้า ป้าห้อง ป้าห้องกับป้าผ่าเอาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านงคนเมืองด้วยนะเจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ